สวัสดีครับ และพบกับผมในช่วงนี้นะครับผมอยากจะบอกว่าช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์แป้งและรองพื้น ซึ่งผมอยากจะบอกว่ากว่าที่เราจะได้ผลิตภัณฑ์ สอง ตัวนี้มานะครับผมเราได้คิดค้นและพัฒนานะครับเพื่อให้ทุกท่านเนี่ยได้ใช้สินค้าหรือผลิตภัณฑ์ของเราได้มีอย่างประสิทธิภาพรวมถึงผิวหน้าสมบูรณ์แบบด้วย S M O N E นั่นเองนะครับผมเราได้เชิญนักธุรกิจมาครับผมได้มาแชร์แบ่งปันประสบการณ์นะครับในเรื่องของการขยายสินค้าในเรื่องของ Beauty Business นะครับหรือว่าตลาดสกินแคร์ในยุคของปัจจุบันว่าทำอย่างไร แล้วก็มีจุดเริ่มต้นอย่างไร และทำไมทุกท่านถึงต้องมาทำตลาดสินค้ากลุ่มนี้นั่นเองนะครับดังนั้นก็เดี๋ยวจะ ให้ทั้งสองท่านได้แนะนำตัวก่อนเลยแล้วกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมแนะนำตัวก่อนเลยครับ
สวัสดีค่ะณแว่นนะคะ เป็นนักธุรกิจระดับไดมอนด์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องวิวค่ะ ตำแหน่งโกค่ะ
ผมอยากจะทราบอย่างนี้ครับว่าจุดเริ่มต้นว่าทำไมถึงมาทำตลาดเกี่ยวกับสกินแคร์ครับผมนาแว่นก่อนนะครับผม
ค่ะณแว่นต้องบอกว่าเริ่มจากจุดเจ็บค่ะอาจารย์ทันคือจุดเจ็บ
อืม
คิดว่าหลายๆคนเนี่ยคงจะเจอ คือโดยปกติเนี่ยผู้หญิงจะสรรหาเรื่องความงามอยู่แล้วเนาะ โฆษณาอะไรว่าดี เราก็จะต้องสรรหามาใช้ เพราะเราอยากดีตามนั้นถูกไหมคะแต่ว่าเราเจอจุดเจ็บ
อ่าใช่ครับ
จุดเจ็บก็คือเราเลือกแล้ว เราดูแล้วว่าดี เราสั่งมาใช้ ปรากฏว่าเราแพ้
อืม
แพ้แล้วในขณะที่แบบหน้าเราเนี่ยเป็นสิวฝ้า คือเรียกว่าไม่มีพื้นที่ว่างเลย พอเราเจอจุดเจ็บต้องบอกว่าทรมานมากสำหรับผู้หญิงที่ชอบแต่งตัว แล้วเราเจอหน้าแพ้แบบเนี้ย น้ำตาตกในอ่ะ เราเจอจุดเจ็บ
อืม
แล้วเราก็พยายามหาผลิตภัณฑ์ที่มาตอบโจทย์ในการแก้ปัญหาให้เรา จนมาเจอ เอส มอเน่ แล้วทำให้เราเนี่ยผิวดีขึ้นดีขึ้น เราก็เลยเกิดความว้าวว่า เอ๊ะ ถ้าเรามีของดีแบบนี้ที่ช่วยแก้ปัญหาได้ตรงจุดเราแบบเนี้ย ยังมีคนอีกเยอะมากเลยที่เจอปัญหาแบบเรา ทำไมเราไม่ทำการตลาดตัวนี้เพื่อไปช่วยแก้ปัญหาคนที่เขาเจอจุดเจ็บแบบเราทรมานแบบเรา ก็เลยทำให้เราได้ตะลุยตลาด เอส มอเน่ ค่ะ
อ่าครับผมแล้วน้องวิวล่ะครับ
ต้องบอกก่อนเลยว่าก็คือมองเรื่องใกล้ตัวค่ะในการทำธุรกิจอย่างวิวนะคะ
อ่า ครับ
เป็นกลุ่มวัยรุ่นคนหนึ่งที่รักสวยรักงามนะคะ ก็คือใช้ S M O N E นะคะ กลุ่มนี้แล้วคือเพื่อนๆหลายคนนะคะ ทักว่าเอ้ยทำไมผิวหน้าดีสุขภาพดีนะคะ เพียงเพียงแค่เปลี่ยนจากตัวเราเนี่ยค่ะ บอกต่อแนะนำต่อเนี่ยค่ะ ก็ทำให้ตีตลาดได้ง่าย และอีกอย่างนะคะ กลุ่ม S M O N E นะคะ ก็คือครบครัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องครีมรองพื้นหรือแป้งพับนะคะ คือใช้แล้วเห็นผลคือแนะนำเพื่อนๆไปเพื่อนๆก็สนใจแล้วก็เขาไปบอกต่อก็ทำให้ตีตลาดได้ง่ายเลย
อ่า หลังจากที่เอ่อได้สัมผัสได้ลองใช้สินค้าแป้งและรองพื้นแล้วและที่สำคัญได้ทราบราคาแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยมีความคิดเห็นอย่างไรครับว่าเราจะทำตลาดแบบไหนแล้วก็ทำตลาดได้อย่างไรครับเริ่มจากที่น้าแว่นก่อนเลยฮะ
อ่าโอเค ขอเป็นอ่าตัวแทนสำหรับ คนที่สูงวัยหน่อยนะคะ เราเวลาเราเลือกใช้เนี่ยเราเลือกใช้เกรดพรีเมียมอยู่แล้วถูกไหมคะ เราเลือกใช้เกรดพรีเมียมน้าแว่นเคยใช้เนี่ย
อา
counter brand
ครับ
เกือบทุกยี่ห้อ
อืม
ด้วยอายุอานามผ่านมาขนาดนี้เรียกว่าผ่านหลายแบรนด์ กล้าบอกว่าเราใช้หลากหลายพัน แล้วก็ทุกเกือบทุกแบรนด์ บอกเลยว่า S m o n e เนี่ยราคานี้นะคะ คุณสามารถจับต้องได้ตั้งแต่ตลาดแบบล่างกลางสูงได้เลย แล้วเรื่องคุณภาพนะคะ รับรองว่าคุณจ่ายน้อยแต่ได้คุณภาพเท่า counter brand แน่ๆ
ครับผม แล้วน้องวิวอะครับ หลังจากได้สัมผัสเนื้อสัมผัสของรองพื้นแล้ว แล้วเป็นยังไงบ้าง ล ครับผม
ก็อย่างที่บอกอะค่ะ อย่างที่นาแว่นบอกว่าเทียบเท่ากับ counter brand ได้เลย อย่างกลุ่มวิวนะคะ
อา
จะเป็นวัยรุ่นที่เขาค่อนข้างที่อยากเสียตังค์ทีเดียว และได้ของดีทีเดียวนะคะ
อา
ส่วนตัวนี้นะคะบอกเลยว่าตอบโจทย์มาก เพราะว่าเทียบเท่ากับ counter brand และราคาถูกจับต้องได้ง่ายกว่ามากๆเลยค่ะ ซึ่งทำการตลาดได้ง่ายและดีกว่า counter brand บางยี่ห้อด้วยซ้ำต้องบอกแบบนี้เลยค่ะ
ครับผม ซึ่งราคาที่ เอ่อ ที่เราได้ทราบกันนะครับ คือราคาอยู่ที่ ถ้าเป็นแป้งเนี่ยอยู่ที่ราคา สี่ร้อยเก้าสิบห้า บาทนะครับ ถ้าเป็น เอ่อ ตัวรองพื้นเนี่ยจะอยู่ที่ เอ่อ ห้าร้อยเก้าสิบห้า บาทนั่นเอง
คืนนี้ก็คือต้องแจ้งไว้นิดนึงนะคะว่าเป็นราคาขายใช่ไหมคะอาจารย์ทันเป็นราคาขายข้างกล่องนะคะสำหรับใครที่อยากจะใช้สินค้าเกรดพรีเมียมในราคาดีกว่านี้
นะครับผม ครับ ใช่ครับผมใช่ อืม
ก็มาสมัครเป็นสมาชิกกับเรานะคะ เป็นนักธุรกิจแบบเราเนี่ยคุณก็จะได้ใช้สินค้าเกรดพรีเมียมราคาถูกลงกว่านี้อีกนะคะ
อันนี้ confirm ว่าถูกลงมาก ๆ นะครับ
ถูกลงมากด้วยนะอ่าก็ยินดีต้อนรับนะคะสำหรับนักธุรกิจใหม่ทุกท่านนะคะ
ใช่ อา ดังนั้นใครที่อยาก เขาเรียกว่าอยากได้ใช้ของดีนะครับ รวมถึงอยากได้ใช้ เอ่อ ของที่ราคาพิเศษนะครับแล้วก็เอาไปทำกำไรได้ด้วย
ใช่ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยคุณจะมีรายได้มากขึ้นจากการเป็นนักธุรกิจ successmore นะครับ ในใน
ใช่
ในธุรกิจในเรื่องของการขายสินค้าสกินแคร์แบบนี้ รว รวมถึงสินค้าเครื่องสำอางนะครับของ S MONE' เนี่ยนะครับ ดังนั้นเนี่ยอยากจะบอกว่า เอ่อ เราสามารถทำ ทำตลาดได้เลยครับผม อา คราวนี้เนี่ยกลุ่มเป้าหมายนะฮะ แล้วก็เทคนิคการเปิดลูกค้าใหม่นะครับ ในมุมมองของน้องวิวก่อนแล้วบ้างนะฮะ น้องวิวบ้างแล้วกันครับในช่วงนี้ เอ่อ น้อง น้องวิวคิดว่ากลุ่มเป้าหมายแล้วก็เทคนิคการเปิดใจลูกค้าใหม่ในยุคของปัจจุบันเนี่ย น้องวิวมองว่าอย่างไรบ้าง
ค่ะ ก็คือเปิดง่ายๆเลยค่ะ ไม่ต้องไปมองหรือคิดอะไรเยอะด้วยตัวเราค่ะ
อ้าว
เราใช้ดีคนอื่นเห็นเขาก็อยากเอ้ย
อา
ใช้ดีเหมือนกับเรานะคะ อย่างอย่างตัววิวนะคะทำการตลาดเปิดกลุ่มลูกค้าใหม่อะค่ะ ก็ใช้ตัวเองเนี่ยแหละค่ะ เทสให้เขาดูนะคะว่าใช้แล้วมันเป็นยังไงเนื้อผิวเป็นยังไง ผิวหน้าเรามันเข้าเข้ากับเออรองพื้นไหมอย่างเงี้ยค่ะ ด้วยข้อแตกต่างโดยที่เราอะค่ะ ใช้ตัวเราเป็น tester เขาก็ได้มั่นใจว่าเอ้ยดีจริง ใช้จริงอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือทำการตลาดกับกลุ่มวัยรุ่นตรงนี้ได้โดยตรงเลยค่ะ
ครับ แล้วสำหรับน้าแว่นนะครับ
จริงๆต้องบอกว่ากลุ่มนี้อย่างน้องพูดว่า วัยรุ่นก็ชอบนะคะ ทีนี้เราก็เกรงเหมือนกันว่า เอ๊ะ แล้ววัยที่ขยับออกมาอีกนิดนึงเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าอย่างที่อาจารย์ทันได้บอกว่าสินค้าเราเนี่ยจะเปิดตัวเรามี
ครับ
focus group ซึ่ง focus group เนี่ยก็จะมีรุ่นน้องวิว
อ่า
รุ่นนาแว่น แล้วก็หลากหลาย และหลากหลายผิวด้วยนะคะ นั่นคือมีทั้งผิวแห้ง
อ่า
ผิวมัน ผิวเป็นสิว ก็ต้องบอกเลยว่าเรา test มาแล้วก็ทำ focus group มาแล้ว และทุกสภาพผิวใช้ได้ดีมากๆนะคะ อีกอย่างหนึ่งคือเรามีตัวบำรุง
อืม
คือด้วยวัยนะแว่นเนี่ยจะมีเรื่องปัญหาเรื่องริ้วรอยนะคะ ฝ้ากระรูขุมขนกว้าง เชื่อไหมคะว่าจบที่เซตนี้จริงๆนะคะ แค่แป้งกับรองพื้น S MONE' เอาอยู่จริงๆค่ะ
ใช่ครับดังนั้นเมื่อกี้นาแว่นพูดถึง generation ผมบอกว่าที่เราเลือกมาทั้งสองท่านเนี่ยฮะเราจะได้เห็นภาพว่าทั้งสองเจนก็สามารถเอ่อขยายสินค้าของ S MONE' ได้นั่นเอง ดังนั้นในมุมของมุมของเจนเด็กก่อนแล้วกัน มุมของเจนเด็กในการเป็นนักธุรกิจ successmore มีความคิดเห็นอย่างไรว่า พอมาเป็นนักธุรกิจ successmore แล้ว แล้วจะมาเอ่อขายสินค้าที่เป็นกลุ่มของสกินแคร์และเครื่องสำอางเนี่ยในมุมในมุมมองของวิวเนี่ยสามารถเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนครับ
โอ้พูดเลยว่าเป็นไปได้มากค่ะ คือเราแทบจะไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลย เพียงแค่เราเป็นตัวของตัวเองค่ะ เปลี่ยนแค่มาใช้เอ่อ successmore นะคะ ก็คือใช้เอ่อผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ครีมรองพื้นที่เราใช้อยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ มาใช้ตัวนี้นะคะ หนึ่ง คือดีเทียบเท่ากับเคาน์เตอร์แบรนด์ใช้ได้ทุกสภาพผิว
อ่า ครับ
ก็คือตรงตรงจุดกับกลุ่มวัยรุ่นนะคะสำหรับวัยรุ่นนะคะ ที่ใครที่อยากสนใจอยากจะลองนะคะ อยากให้ลองเปิดใจค่ะ คือไม่เสียหายนะคะ เข้ามาแล้วทำธุรกิจได้แน่ อย่างวิวนะคะ เข้ามานะคะ ก็คือแต่รายได้ สามหมื่น ค่ะ สามหมื่น ขึ้นไปก็ถือว่าโอเคคุ้มค่ะ เพียงแค่เราไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลย แค่แค่เปลี่ยนใช้ผลิตภัณฑ์ของเราที่ดีอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็สร้างรายได้ให้กับตัวเราเองได้นะคะ
สุดท้ายครับคำถามนี้อยากจะบอกว่า พูดถึงความสำเร็จหน่อยในการทำธุรกิจ successmore ครับ
ในมุมมองของนาแว่นนะคะ ซัคเซสมอร์ เนี่ย support เราทุกๆด้านอยู่แล้วนะคะ ให้เราแค่เป็นคนทำตลาดซึ่งทำตลาดได้แบบเจ้าของเลย
อืม
มองว่ามันเป็นธุรกิจขนาดใหญ่นะคะ แล้วตัวเองเนี่ยได้เข้ามาสัมผัส จริงๆนะแว่นเนี่ยเป็นเจ้าของธุรกิจ
ครับ
ซึ่งเรามองว่าธุรกิจที่เราทำอยู่เนี่ยมันเติบโตแล้วแต่ว่าในอีกมุมมองของธุรกิจเครือข่ายต้องบอกเลยนะคะว่ามันว้าวกว่ามาก
อืม
มันสามารถขยายเหมือนเราเป็นธุรกิจแฟรนไชส์แล้วเราก็สามารถแฟรนไชส์สร้างแฟรนไชส์ต่อๆกันไป แล้วคนที่มาเป็นแฟรนไชส์ต่อจากเรา เขาก็สามารถเป็นเจ้าของแฟรนไชส์ได้เอง ไม่ได้ไปซื้อแฟรนไชส์นะแต่สามารถเป็นเจ้าของแฟรนไชส์และสร้างแฟรนไชส์ต่อๆกันไปได้อีกมากมาย
ครับ
ซึ่งขนาดไซส์เนี่ยเขาใหญ่ขึ้นตามการทำของเราได้ดีเลยทีเดียว
อ่าเนี่ยนะครับผมและพูดถึงความสำเร็จในการทำธุรกิจ successmore ของน้องวิวอะครับผม
ก็ต้องพูดก่อนว่าเข้ามาอยู่ใน SUCCESSMore ตั้งแต่เรียนเลยแล้วกันนะคะก็คือขนาดเรียนจบออกมาแล้วนะคะ
ครับผม
ก็คือไม่ไปที่ไหนก็คือธุรกิจ SUCCESSMore เนี่ยแหละค่ะ ที่ต่อชีวิตได้เลยค่ะ ก็อยากให้คนรุ่นใหม่นะคะ ที่สนใจนะคะ ใครที่ยังไม่รู้จะทำอะไรนะคะ SUCCESSMore นะคะ ตอบโจทย์นะคะ ไม่ต้องเตรียมอะไรเลยมาค่ะ เตรียมแค่ตัวและหัวใจนะคะ พร้อมที่จะสู้นะคะ บอกเลยว่า SUCCESSMore นะคะ เป็นเป้าหมายที่คุณต้องการได้แน่นอนค่ะ
และนี่คือความสำเร็จของสองท่านนี้ครับ ที่ได้มาพูดถึงในเรื่องของเอ่อประสบการณ์ แล้วก็การลงมือทำอย่างที่แท้จริงนั้นเนี่ยขอขอบคุณทั้งสองท่านมากเลยครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ค่ะ
โอเคครับ และสำหรับช่วงนี้นะครับก็เราจะมาพบกับนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จในการขยายสินค้าในกลุ่มของ S M O N E นั่นเองว่าในว่าช่วงนี้เขาทำอย่างไร และเขามีวิธีการอย่างไรที่มียอดขายที่โตมากขึ้น และในเดือนที่ผ่านมาเขามีรายได้มากขึ้น จากการขยายสินค้าในผลิตภัณฑ์ S M O N E นั่นเองครับผม สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ
สวัสดีค่ะ เจี๊ยบนริศาทุ่มโมงค่ะ เป็นนักธุรกิจ Successmore ในตำแหน่ง Ruby ค่ะ
ครับผมจุดเริ่มต้นครับพี่เจี๊ยบจุดเริ่มต้นในการที่อยากจะขยายสินค้า S M O N E เนี่ยพี่เจี๊ยบมีจุดเริ่มต้นอย่างไร
ก็ง่ายๆนะคะ จุดเริ่มต้นก็มาจากตัวเองนั่นเองนะคะ
อืม
ก็ซึ่งเป็นคนที่ไม่ชอบแต่งหน้าเลยไม่ชอบใช้สินค้าอะไรเลย
อ่า
แล้วเผอิญได้จับจุดมาเป็นนักธุรกิจ
ครับ
เราก็ต้องมีการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนั่นเอง ก็พยายามหาสินค้าต่างๆที่มันง่ายและสะดวกสำหรับเรา มาเจอ S MONE' ของบริษัท มันก็ทำให้เจี๊ยบรู้สึกว่า เฮ้ย มันง่ายอ่ะ มัน มันเร็วอ่ะ มันสะดวกแล้วมันสวยอ่ะ มันปังอ่ะ
อื ม
แล้วจากนั้นเจี๊ยบก็ตัดสินใจเปิดจากของตัวเองเรื่อยมา ใช้เรื่อยมาจนรักแล้วก็เป็นแบบว่าขาดไม่ได้เลยค่ะ ขาดไม่ได้เลย
อ๋อแสดงว่าทุกวันนี้ก็ใช้ของ S M O N E อย่างเดียวเลย
<laughs> ใช่ค่ะ
อ่าเขาเรียกว่าพอเราอินกับสินค้าพอเราเชื่อมั่นในสินค้าแล้วเราได้ใช้จริงแล้วเห็นผลจริงก็เลยอยากจะขยายต่อนั่นเอง่
ถูก ใช ค่ะ
คือที่ผ่านมาพี่เจี๊ยบมีวิธีการขายสินค้าในรูปแบบอะไรบ้าง
เจี๊ยบก็ขายสินค้าเริ่มต้นจากการขายสินค้าในรูปแบบการขยายจากตัวแทนก่อน
อืม
บอกต่อคือจุดที่เราได้สัมผัสเองได้ใช้เอง
ครับ
เราก็บอกจากว่าเราใช้เองแรกๆก็จะไม่ค่อยมีคนเชื่อ แต่เราจะ
อืม
พูดบ่อยๆ พูดซ้ำๆ
ครับ
พูดเดิมๆ ซึ่งมันดีจนเขาบอก อุ๊ย น่าลอง พอน่าลองเสร็จเขาเห็น เออ เจี๊ยบมันเปลี่ยนไปอ่ะ กะ กะทุกอย่าง ทุกอย่างมันหายไป ซึ่งเธอเคยเป็นคนขี้เกียจอะ ทำไมเธอสวยได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
อ๋อ
แล้วพอเราเปิดไป เขาใช้เขาหลงรัก จากการหลงรักก็กลายเป็นตัวแทน
อืม
กลายตัวแทนเราก็มามองคิดว่า เออ ถ้าเราเปิดตัวแทนเนี่ย มันจะไปไวนะ มันจะดีนะ เราก็เริ่มมีการจับตัวแทน มาใช้สินค้า เริ่มให้ใช้สินค้าจากตัวเองก่อนเหมือนเราเลย
อืม
อยากให้เขาหลงรักจากตัวเราก่อนเลย
ครับ
ถ้าปากไม่เปิดธุรกิจก็ไม่เปิด เจี๊ยบคิดแบบนี้ค่ะ
อืม นะครับ นี่คือวิธี วิธีการแรกนะครับที่
ใช่ค่ะ
เอ่อ พี่เจี๊ยบได้ ได้ลองเปิดในเรื่องของตัวแทนจำหน่าย
ใช
แล้วก็มีกะ
่
เขาเรียกว่าผลตอบแทนหรือว่าผลกำไรก็ให้กับตัวแทนเช่นเดียวกัน ถูกต้องไหมครับผม
ใช่ค่ะ
แล้วมีวิธีอื่นอีกไหมครับ
มีค่ะ เจี๊ยบก็จะนำทีมมาทำการไลฟ์สด พอไลฟ์สดเราก็เริ่มไลฟ์สดแล้วคนจะเห็นเยอะ ก็จะไลฟ์จากเพจต่างๆ จากการตั้งเพจ การสร้าง TikTok การสร้าง
อืม
เอ่อ ไปใน Facebook ไปใน ไอ จี อย่างเงี้ยค่ะ ไปเรื่อยๆ ก็คือช่วยให้ลูกทีมมีการสร้างแบรนด์ของตัวเอง สร้างเพจของตัวเองขึ้นมา แล้วก็สอนในการที่ก็คือได้ทดสอบ ได้ทดลองจากความจริง อาจารย์ทันอยากรู้ไหมคะว่าไลฟ์สดของเราเนี่ยมันต้องทำแบบไหน
อา แน่นอนเลยครับ ผมต้องอยากรู้ว่า <tsk> อยากรู้ให้ทุกท่านได้เห็นว่า เอ่อ วิธีการขายหรือว่าไลฟ์สดยังไงให้มันปังนะครับ มีรายได้แบบปัง
ค่ะ
ๆ แบบเนี้ย ต้องให้พี่เจี๊ยบแนะนำนิดหนึ่ง
ใช่ ก็คือเจี๊ยบจะบอกเลยว่า
ครับ
การที่เราทดลองใช้แล้ว
อืม
เราเนี่ยต้องรู้ด้วยว่าเรากล้าที่จะแลก กล้าที่จะนำสินค้าเนี่ยไปโปรโมทให้เขาดูว่าเฮ้ยมันจริงนะ เพื่อเพิ่มความเชื่อมั่น
อา อืม
ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเจี๊ยบจะทดสอบให้ดู
ครับ
สิ่งง่ายๆเลย ซึ่งมันทำให้ว้าว ซึ่งสินค้าของเรามันตอบโจทย์มากเลย ก็คือตัวนี้พอได้มา บางคนก็จะห่วงนิดนึง คือมัน มัน มันห่วงนิดนึงอะเนาะ คือกลัวมันเสียแต่เจี๊ยบกล้าที่จะลอง
อา
เราใช้มาเนี่ย มัน มัน มันไม่เยิ้มนะมันดีนะ
ครับ
เดี๋ยวเจี๊ยบขออนุญาตขอน้ำนิดนึงได้ไหมคะ
อันนี้อยากจะบอกว่าไม่มีการเตรียมนะทุกคนนะครับ
<laughs>
ผมก็ลุ้นอยู่ว่าพี่เจี๊ยบจะทำแบบไหน
นี่ค่ะ ก็สมมติจะทำ สวัสดีค่ะ อันนี้ก็คือแป้งของ S m o n e ของเรานะคะ ซึ่งตัวนี้เจี๊ยบใช้อยู่นะคะ
อา ครับ
ซึ่งเจี๊ยบบอกเลยว่าเขากันน้ำมาก ซึ่งหลายๆคนอาจจะไม่เชื่อนะคะ เพราะว่าปกติแบรนด์อื่นก็มีการกันน้ำเหมือนกัน
อืม
แต่วันนี้เจี๊ยบจะทดลองจากตลับจริงๆของเราเลยนะคะ ซึ่งเจี๊ยบบอกเลยว่ามันโอเคมากๆเลยนะคะ เจี๊ยบกล้าเทน้ำลงไปในตลับแป้งตัวนี้เลยนะคะ นะคะ ซึ่งเขาวิ่ง อุ้ย เขาน้ำเขาวิ่งแบบเมื่อกี้เลยค่ะ เขากิ้งเหมือนกิ้งบนใบบอนเลยค่ะ เขาไม่เขาไม่
อ๋อ ใช่ ๆ ๆ
เขากิ้งในตลับแบบ แบบบนใบบอนแบบนี้อาจารย์ทันเห็นไหมคะ
เออ
ซึ่งน้ำออกไปหมดแล้ว ซึ่ง จุดง่ายๆแบบนี้ มันก็ทำให้ว้าวได้ ซึ่งทุกวันนี้คนเชื่อในรูปแบบนี้มากกว่า
ใช่
ซึ่งเราสัมผัสจริง
เป็นเทคนิคที่ดีมาก ๆ เลยครับพี่เจี๊ยบ
ใช่
คือของเราอย่างที่ผมบอกไปว่าตอนแรกเนี่ย เอ่อ ถ้า เอ่อ ต้นคลิปนะครับ ผมบอกไปแล้วว่าแป้งของเรากันน้ำกันเหงื่อ คือเรียกว่าพอแป้งมันกันน้ำเนี่ย พี่เจี๊ยบสาธิตผมว้าวมากเลยนะ
เพราะว่าเจี๊ยบทดสอบจากตัวเองมากกว่า เพราะว่า
อืม
เอาความ ที่เราได้ใช้จริงแล้วก็เรียนรู้จริง
ครับ
แล้วก็เอาไปบอกความจริงกับเขาเจี๊ยบว่ามันโอเคมากเลยค่ะ
พูดถึงความสำเร็จหน่อย ความสำเร็จหลังจากที่ผ่านมาทำธุรกิจ successmore นะครับ แล้วก็ขยายเอ่อกลุ่มผลิตภัณฑ์ S M O N E เนี่ยนะครับ ความสำเร็จในการขยายของพี่เจี๊ยบที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างครับ
ตอนนี้ก็ผลิตภัณฑ์เอ็มของเจี๊ยบก็ได้ตอบโจทย์มากนะคะก็ตอนนี้ก็บอกเลยว่ามีไปไกลถึงต่างประเทศเลย
โอ้ย
นะคะ ซึ่งคนต่างประเทศซึ่งเขายอมรับในเคาน์เตอร์แบรนด์ต่างๆเหมือนที่พี่ๆเขาพูดกันนะคะก็สามารถเปลี่ยนใจมาใช้ของผลิตภัณฑ์ของเราได้ซึ่งราคาเอื้อมถึงแล้วบอกเลยว่าคุณภาพเนี่ยสุดยอดมากๆเลยเริ่มจากตัวเองใช้ดีแล้วก็บอกต่อก็เป็นอย่างนี้ค่ะ
อืม ครับผมมีคำถามข้อสุดท้ายครับพี่เจี๊ยบ พี่เจี๊ยบบอกคนที่ยังไม่กล้าที่จะขยายผลิตภัณฑ์จาก S M O N E ว่าเอ่อเขามีมุมมองที่ยังไม่กล้าที่จะขยายครับ ลองมีข้อเทคนิคหรือว่าทำทำยังไงให้ให้ขายได้อะไรประมาณนี้ครับ
ก็เทคนิคง่ายๆเลยค่ะสินค้าของเรานะคะ S M O N E คือบริษัทของเราเนี่ยบอกเลยว่าเราสามารถเป็นเจ้าของได้โดยไม่ต้องลงทุนไม่ต้องค้นคิดไม่ต้องทดลองหรือไม่ต้องลงทุนเงินแม้กระทั่งนี้บอกเลยว่า S M O N E ของเรามันปังอยู่แล้วแน่นอนค่ะ
ครับผมนะฮะดังนั้นก็สำหรับวันนี้เนี่ยทางทางผมเองอาจารย์ทานก็ขอขอบคุณพี่เจี๊ยบมาก ๆ ที่มาแบ่งปันแชร์ประสบการณ์รวมถึงบอกเคล็ดลับต่าง ๆ นะครับในการขยายตลาดเกี่ยวกับ S M O N E ในวันนี้ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ทุกท่านครับหลังจากที่ทุกท่านได้ทราบถึงนะครับผลิตภัณฑ์ของเรานะครับจากผลิตภัณฑ์ สอง ตัวไม่ว่าจะเป็นแป้งและก็รองพื้นนั่นเองนะครับยังไงฝากไว้ด้วยนะครับกับราคาที่ดีมากๆทั้ง สอง ตัวเลยนะครับรองพื้นราคา สามร้อยเก้าสิบห้า บาทสำหรับสมาชิก successmore เท่านั้นส่วนแป้งนะครับคือราคา สองร้อยเก้าสิบห้า บาทสำหรับสมาชิกนักธุรกิจ successmore เท่านั้นนะครับผมเรายังไม่หมด เพราะเรามีกิจกรรมอืมเรามีกิจกรรมสำหรับเอ่อมีของรางวัลมาแจกสำหรับไลฟ์นี้ด้วยนะครับเป็นโปรโมชั่นที่เราให้สำหรับเอ่อนักธุรกิจ successmore นะครับผมนั่นคือ Unbox Show แกะปุ๊บแต่งปั๊บ ย้ำกันอีกรอบ กิจกรรมนี้มีชื่อว่า Unbox Show แกะปุ๊บแต่งปั๊บนะครับผมอยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับผมมาแกะกล่องผลิตภัณฑ์ของเรานะครับไม่ว่าจะเป็น All Day Perfect Skin Powder Foundation รวมถึง All Day Perfect Skin Foundation นะครับผมทั้งสองนี้นะครับผมพอแกะเสร็จปุ๊บนะจะถ่ายรูปหรือถ่ายคลิปวิดีโอนะครับในกรณีที่เป็นคลิปวิดีโอเนี่ยความยาวจะต้องไม่เกิน หนึ่ง นาทีนะครับผมในในสไตล์ของคุณได้เลยนะครับสามารถอัดเป็นคลิปวิดีโอเป็นสไตล์ของคุณนะครับหาก ห้า รูปไหน นะครับรวมถึง ห้า รูป ห้า คลิปวิดีโอไหน โดนใจทีมงานสุดๆ โดนใจแบบฝุดๆ ไปเลย พอเห็นแล้วทีมงานร้องว้าวว้าวว้าวคนนี้โดนคนนี้ใช่นะครับผมเอาไปเลยฮะรางวัลจาก S MONE' นะครับนั่นคือรางวัลจะเป็นกระเป๋าแต่งหน้าอ่ากระเป๋าใส่เครื่องสำอางนะครับเป็นกระเป๋าแบรนด์ S MONE' ของเรา นั่นเองรวมถึงเรามีโฟมให้ด้วยอ่านะฮะรางวัลนี้เราแจกโฟมนะฮะนั่นคือ Care Elastin Foam ซึ่งเป็นโฟมที่ดีมาก ๆ ใครได้ลองใช้แล้วหรือยัง ถ้าใช้แล้วพิมพ์มาให้หน่อยว่าลองใช้แล้วนะฮะ ใครที่ยังไม่ลองใช้สามารถซื้อได้ที่เอ่อ Successmore ทุกสาขารวมถึง SCM Connext ได้เลย อยากจะบอกตัวนี้ว่าใครที่อยากมีผิวนุ่มนะฮะ ผิวหน้าดีใช้โฟมตัวนี้ดีมาก ๆ เลยทีเดียว ส่วนในเรื่องของรายละเอียดสามารถติดตามได้ที่ Facebook Page นะครับ S MONE' SUCCESSMore นั่นเองนะครับสำหรับกิจกรรม Unbox Show นะครับผมและที่สำคัญครับทุกท่านครับ วันนี้อยู่ในช่วงของสุดท้ายแล้ว ยังไงขอฝากผลิตภัณฑ์ S MONE' จาก Successmore ไว้นะครับให้ทุกท่านได้ขยายตลาดได้ทดลองใช้นะครับแล้วก็ได้มีรายได้เพิ่มมากขึ้น ทุกท่านจะได้มีผิวสวยสมบูรณ์แบบ และก็ผิวสุขภาพดีนะครับในกลุ่มของ S MONE' ของเรานั่นเองนะครับผมและสำหรับวันนี้ผมอาจารย์ทันวัฒนะชุมศรีสันผู้เชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์ S MONE' นะครับต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ